นี่ครับเราอยู่ S2 แล้วไปครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับพวกเรานะครับ ตามไปชิวนะครับผมพวกเราก็ตอนนี้เราจะมาเที่ยวที่ภูทับเบิกนะครับผมวันนี้เราอยู่ด้านล่างของ
ทางขึ้นค่ะ
ทางขึ้นนะทางขึ้นภูทับเบิกครับผมเดี๋ยวเราจะขับรถขึ้นไปนะครับนี้ทริปนี้เราก็จะไปกางเต็นท์บนภูทับเบิกนะครับแล้วก็ทางขึ้นจะเป็นอย่างไรนะครับผมรถเราจะขึ้นไหวไหมนะครับตอนนี้นะฮะดูข้างหลังของพวกเรานะครับ
ของเต็มรถเลย
ของเต็มรถเลยนะครับจากคลิปที่คราวที่แล้วที่เราเอารถขึ้นไปเนี่ยของน้อยกว่านี้เยอะมากเลยนะครับพอเราไป นอนรีสอร์ทก็เราจะไม่มีของเยอะขนาดนี้แต่วันนี้เราจะไปกางเต็นท์นะครับว่ารถเราจะขึ้นไหวไหมครับก็ Honda City นะครับตอนนี้ก็จะครบ2ปีแล้วครับก็ไปมาก็หลายที่เหมือนกันนะครับผมวันนี้เราจะลองพา City คันนี้นะครับผม ขึ้นภูทับเบิกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็มาดูว่าจะขึ้นไหวไหมครับของเต็มรถเลยนะครับเดี๋ยวมาดูของในรถกันว่าเยอะขนาดไหนนะครับ ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ใน ลานจอดรถข้างหลังเซเว่นก่อนทางขึ้นภูทับเบิกนะครับผม มาดู ในรถเรานะครับผมว่ามีของเยอะขนาดไหนนะครับ นี่ฮะโอ้โหแน่นเลยนะครับผม ดูครับการโหลดของรถนะฮะ ค่อนข้างจะ โหลดไปเยอะนะครับด้วย น้ำหนักของการบรรทุกของนะครับผม แล้วก็ท้ายรถนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เยอะนะฮะอ้าวหล่นเลยนะครับผม นี่ครับ แน่นๆกันเลย โอเค ครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ว่า แน่นจริงไหมฮะดูครับ เนี่ยฮะ แน่นเลยนะครับผมของเยอะมากนะครับผมเดี๋ยวเราไปขึ้นเขาภูทับเบิกกันนะครับว่า จะรอดไหมเอ่ย ครับผมได้เวลาขึ้นภูทับเบิกนะครับ ให้รถซิ่งไปก่อนนะครับผม ไปแล้ว ขึ้นภูทับเบิกกัน Let's go โอเค let's go นะครับผมตอนนี้มาสักพักนึงนะครับผมกำลังไต่ระดับขึ้นไปนะครับผม ตอนนี้เราปักหมุดนะครับที่ ผาหัวสิงห์นะครับผมใช้ระยะเวลาประมาณ26นาทีนะครับ14กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ก็ไปครับผมรอบเครื่องก็ขึ้นไปครับ ไม่เท่าไหร่ครับตอนนี้ก็วิ่งประมาณ 40-60 ครับไปเรื่อยๆครับ ยังสูงไม่มากนะครับผม โอเคกดหยุด
กดตรงไหน
มาแล้วครับโค้งแรกมาแล้วไป นะครับ S1 นะครับผม ครับผมตอนนี้เรา S2 นะครับ นี่ครับเราอยู่ S2 แล้วไปครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 11 โมงกว่านะครับผม แดดจัดๆเลยนะครับผมโค้งแล้วครับ S2
อันนี้ก็เอียงเหมือนกัน
ฮะ
เพราะว่ามันโค้ง
นี่อุณหภูมิข้างล่างนะครับผมก่อนขึ้นประมาณ 32 นะครับตอนนี้เราขึ้นมา 1 2 3 โฟโต้ นี่ไงเขาถ่ายให้แล้ว
เขาถ่ายอะไร
น่าจะเป็นเพจถ่ายรูปอะ วันนี้ ถ่ายรูปส่ง
โอ้ไฟ
โอ้ ข้างหน้าเราเป็นไฟป่านะครับ
ใช่เหรอ
นี่ไง
ไม่ใช่ไฟป่าหรอกมีใครมาเผามั้ง
ก็ไม่มีโอ้ค่อนข้างไฟลุกท่วมเลยนะครับผม ดูครับ ไม่มีใครมาดับเลยนะฮะ ก็ตอนแรกนึกว่าเผาอะไรครับเป็นไฟไหม้ เหมือนไฟป่าเผาหญ้าเผาต้นไม้ครับ ค่อนข้างใหญ่นะฮะ ค่อนข้างชันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ ไปแล้วปลายโค้งแล้วครับผมขึ้นมาก็ อีกไม่ไกลก็จะถึงจุดหมายปลายทางของพวกเรานะครับผม2 กิโลกว่าก็ถึงผาหัวสิงนะครับผม ตอนนี้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับผมอยู่ที่ 25 องศาแล้วครับผมจากด้านล่าง 30 กว่าองศาครับตอนนี้ขึ้นมาอากาศเปลี่ยนเลยนะครับผม ข้างบนนี้ครึ้มแล้วด้านล่างนี้แดดแรงนะครับผม ใกล้ถึงที่หมายของเราแล้วนะครับผม ผาหัวสิงนะครับผมอีก 3 นาทีถึง เดี๋ยวไปดูด้านบนกันนะครับผมเป็นยังไง เหมือนจะเลยนะฮะ ต้องกลับรถแล้วครับผมผิดทางครับผม เลยนะครับเลยนะครับ ต้องหาที่กลับรถก่อน ตอนนี้เรากลับรถนะครับผม เมื่อกี้เลยนะครับผมมาหัวสิง ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับผมก็เคยเลยอีกแล้วฮะใช่ไหมเนี่ย
ตรงนู้นเมื่อกี้ทางขึ้น
อ๋อเป็นเลยอีกแล้ว
เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นแถวร้านอาหารไงจำได้ไหม
เออ ใช่ใช่ใช่มันไม่คุ้นตาเลย
เราไม่ได้มานาน
ไม่ได้มานาน
แต่เราก็มาทุกปีนะ
แต่ ผาหัวสิงเราขึ้นมาแค่ครั้งเดียวเอง
นั่นแหละ
เอาใหม่ครับเลยอีกแล้วครับ มีแผนที่ฮะยังหลงแล้วฮะ <laughs> ซ้ายนี้เหรอ
ใช่คิดว่าใช่
เอ้ยอย่าสุดอย่าสุด
เดี๋ยวว่าเขา
ผมก็จะมีป้ายนะฮะผาหัวสิงฮะเห็นไหมฮะเล็กๆอีก 500เมตรนะฮะ
มีเขียนเป็นลายมือ
ต้องสังเกตดีๆนะครับ
ใช่
นี่ฮะผาหัวสิงเล็กๆเลยฮะ อยู่หลังป้ายของ อย่างอื่นที่เขาปักไว้ ว่าถ้าขึ้นไปเมื่อกี้ก็ไม่ใช่นะฮะ จะเป็นอีกรีสอร์ทหนึ่งใช่
ขึ้นไปเป็นรีสอร์ท
เคยหลงขึ้นไปอยู่ไม่ใช่ต้องมาเข้าตรงนี้ ผาหัวสิงห์วิวแคมป์ เราจะไปหาที่กางเต็นท์นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ มีบรรยากาศครึ้มมากเลยครับเหมือนฝนจะมีนะ โอเคขึ้นมาไม่ลำบากเท่าไหร่ครับแต่มาเจอทางลำบากตรงนี้ฮะ ค่อนข้างจะเป็นลูกรังนะครับผม เรารถเก๋งก็ มาแบบช้าๆหน่อยครับ ไม่คุ้นตาเลยนะครับ เมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะ เข้ากางเต็นท์กันตรงไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ เรายังไม่ถึงผาหัวสิงเลย ไปอีก
ไปอีกเหรอ
เออไปอีก
ทางไม่ค่อยดีนะ
เราก็ไปทางซ้าย จุดนั้นเป็นข้างบน
มีอยากกางเต็นท์อยู่ข้างบนด้วย
ตายแล้ว
เราจะขึ้นไปยังไงเนี่ย โอ้โหมาถึงแล้วครับ แบบมาถึงแล้วแต่ว่าเรา ยังไม่ถึงนะครับผม โอ้โหดูทางลงนะครับผม ไปไหมฮะ ไปดีครับ
มีรถจอด
มีรถเนาะไปได้เนาะ ทางปูนนะครับผมเมื่อก่อนเป็นทางดินนะ
อยู่
ค่อนข้างจะลื่นนี่เป็นทางปูน
แล้วก็มีบ้านด้วยอ่ะ
ไม่มีใครเลยนะครับ
แล้วเราจะขึ้นยังไง
ขึ้นได้
เราจะขึ้นได้ไหม
คิดว่าขึ้นได้นะ มาถึงแล้ว ผาหัวสิงครับผม
โอ้น่าจะ
โอ้โหโอ้โห ครับผมเราก็ขับรถมาถึงผาหัวสิงแล้วครับผมขึ้นมาได้นะครับผม ก็มาเรื่อยๆครับสบายๆครับผมก็ไม่ได้ใช้ กำลังอะไรมากครับกดมาเรื่อยๆครับผมของก็ เยอะแต่ก็ไหวครับผมนะครับมาถึงแล้ว โอเคครับผมก็ถ้าชอบพวก คลิปของพวกเรานะครับผมก็ช่วยกดไลค์นะครับผมกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับผมฝากช่องด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย